จากไหน จากไหน จากจุดหรือจากนิ้วผม มีมีใครมากกว่านี้ไหมฮะ ครับผม เห็น หนึ่งคือ อะไรนะ คืออะไรนะ หนึ่งจุดเออแล้วก็เป็นได้ มีใครมากกว่านี้ไหม มีใครมากกว่านี้ไหม เราจะไปประมูลแล้วนะ รุ่นนี้เนี่ยให้ผมตั้งชื่อรุ่นผมตั้งชื่อรุ่นคิด เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยโอ้โหถ้าเวลาคิดจะดูมีหลักการมาก เป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นมากเลยนะ มีใครมากกว่านี้ไหมครับเห็นอะไรฮะมันเห็นได้เยอะฮะ เห็นวงกลมอ่าเห็นไหมเออเห็นอะไรอีกฮะ กระดาษสี่เหลี่ยมเห็นไหม รูปสี่เหลี่ยม เห็นคนหล่อถือกระดาษบวกไปเลยฮะแถม แม่ อะไรฮะ เห็นอะไรอีก เดี๋ยวมันต้องมามันต้องมาตัดกันเห็นคนขี้เหร่ถือกระดาษ กระดาษลอยได้ อันนี้ตัดแสนเลยนะ เห็นอะไรครับจากกระดาษแผ่นนี้ กระดาษที่อยู่ตรงหน้านี้เห็นอะไรนะ กระดาษโดนจับแล้วอะไรอีกครับ มีใครตอบยกมือขึ้นเลยฮะ เห็นรอยยับของกระดาษนะ ตาเลนกล้องมีกี่เซล เห็นอะไรอีกครับ เห็นอะไรอีก เห็นอีก เห็นคนถือ เห็นอะไรอีกนะ เห็นอะไรนะ เห็นไฟ เห็นอะไรเงี้ย ยกมือตอบนะ เห็นดำดำเห็นนิ้วหรืออะไรเห็นอะไรฮะ สีน้ำเงินเออเห็นไหมมีคำตอบที่แตกต่าง กระดาษเปื้อนสี เห็นอะไรครับ เห็นเหลี่ยม เห็น เห็นความสะอาด เห็นสีดำบนกระดาษใช่ไหมครับ เห็นอะไรครับ เห็นอะไร เห็นอะไรเอ่ย หมดแล้วเหรอ จริงๆมันตอบได้เป็นล้านๆเลยนะ กระดาษลอยได้ที่ตอบได้เป็นล้านๆเลยนะแค่กระดาษจุดเดียว จุดเดียวบนกระดาษมันตอบได้เป็นล้านๆคำตอบเลย ฉะนั้นต้องขอยกย่องกับผู้ที่ตอบนะปรบมือให้กับคนตอบนะครับ ส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะบอกว่าเห็นร่องรอยบนกระดาษถูกไหมครับเห็นร่องรอยเห็นจุดสีดำเห็นไอ้เป็นเหลี่ยมๆเห็นอะไรก็แล้วแต่น้อยมากครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะตอบว่า เห็นกระดาษสีขาว ซึ่งมีจุดสีดำ น้อยมากครับที่จะตอบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ จิตวิทยาของคนเรา เราจะมองสิ่งที่มันสกปรกก่อนใช่ไหม เออเหมือนกันนะเวลาเรามองคนอื่นครับ เราจะไม่มองความดีของเขาก่อนครับ เราจะมองที่อะไรครับ เราจะมองในเรื่องที่ไม่ดีของเขาซึ่งเป็นเรื่อง เรื่องใหญ่นะ เทียบกับกระดาษทั้งหมดสมมุติว่านี่คือคนคนหนึ่งนะ นี่คือคนคนหนึ่ง แล้วเขามี ความไม่ดีที่เก็บไว้อยู่ตรงนี้ตรงกลางตรงนี้นิดนึง เรามองเห็นไหม เห็นครับต่อให้เก็บลึกไงเราก็มองเห็น เพราะว่าเราเลือกที่จะมองเขาอย่างนั้นไงครับ นะ ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ครับเวลาที่เราจะมองผู้อื่น มอง สิ่งที่เขามีมากมายไว้ก่อนความดีของเขาไว้ก่อนนะ อย่าไปมองสิ่งที่ไม่ดีของเขาเขาบอกว่า ผิดคนอื่นมองเห็นเท่าภูเขา ผิดตัวเรามองเห็นเท่าเส้นผม ตดคนอื่นเหม็นเบื่อเราเหลือทน ตดของตนถึงเหม็นไม่เป็นไร เห็นไหม อันนี้ชัดเจนนะ ความผิดคนอื่นเนี่ยนิดเดียวโอ้โหแต่เรามองเห็นไปขุดคุยได้นะเรื่องอีกเรื่อง